พลโทพรศักดิ์ ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ สี่ นำข้าราชการกำลังพลและครอบครัวภายในหน่วยค่ายวชิราวุธร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณสโมสรรื่นฤดีค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นแม่ทัพภาคที่ สี่ ได้เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะกล่าวถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลและร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกอนันต์ให้ปวงประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ทั้งนี้กำลังพลทุกคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นพระราชกุศลขอให้พระองค์ทรงพระเจริญและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งยืนนานเพื่อเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป